ทริปนี้พากินเที่ยวครบเลย ถ่ายรูป
โหไม่ได้สวย colorful
ทริปตามใจตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำ
ดีมาก
มาสิงคโปร์ทุกปีไม่รู้จะทำอะไร
ตื่นเต้นนิดนึง
ต้องตามไปดูแล้วเจอกันจ้า
ชีวิตนักรบ Morning วันนี้กำลังจะไปสิงคโปร์ ง่วงมากเลยตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะ อยู่หน้าเกตแล้ว เจอกันที่สิงคโปร์นะจ๊ะ
ตามสไตล์นะ เดินทางคนเดียวเช่นเคย ไปนั่งบัสไปที่อ่าเครื่องบินใช่ไหม ทริปนี้นะจ๊ะ บินกับสายการบินแอร์เอเชียเหมือนเดิม ท่านรักแอร์เอเชียสวยไหมเมฆ ถ่ายเก็บไว้นิดนึง
มาก
ไฟฟ้าสถิตไม่หยุด ผมกระจาย
ผมฟูมาก
ที่ใส่แว่นไม่ใช่แล้วนะ หลับ หลับตลอดทางเลย
แต่แล้ว
ตื่นมาอีกทีก็ถึงแล้ว
เวลาท้องถิ่นขณะนี้เป็นเวลา
ได้แล้วจ้า
สิบสี่นาฬิกา
现在我们到了新加坡สิงคโปร์ airport 这么คุ้นนะที่ที่คุ้นเคยเลยบ้านเกิดง่วงเลย My gosh แค่เห็นผมก็รู้แล้วอะว่าถึงอะแล้วดูสภาพดิฉันค่ะ ชุดแอบนอนอยู่นะคะแล้วก็แบกของ
จริงๆก็ไม่แอบอะนอนเลยอะ
แอบแอบเยอะยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองอืมบ่ายสองจะครึ่งแล้วด้วยเราออกมาจากตมแล้วใจดีเวอร์เขาทำให้หมดเลยแบบแค่เดินอย่างเดียวสงสัยเขาเห็นหน้าเรามึนๆก็เดี๋ยวไปเอากระเป๋าโอ้กระเป๋าเบอร์ห้าไกลสุดนู่นเลยอะดูดินี่เพิ่งเบอร์หนึ่งอะเบอร์ห้าอยู่นู่น
ของก็เยอะด้วย อันนี้ลง Terminal สี่นะเราจะไป Terminal หนึ่ง
finally ถึงสักทีนะคะ First time take bus อะ
ไปถ่ายรูปก่อนที่เป็นน้ำตกอ่ะ
ไม่เคยนั่งบัสเลย
ก็เลยต้องนั่งบัสไป
Feel like home finally ถึงแล้วอ่ะ
มาถึง Terminal หนึ่งแล้วจ้าขอแวะกินข้าวสักแป๊บเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนี่บ่ายสองครึ่งแล้วเป็นมื้อแรกก็เลยเออกินจริงจังซะหน่อย
คนน่ารัก ไปกินข้าว ไม่ได้หิวอ่ะ ข้าวมากเด็กโคตรน่ารัก
ดูเมนูเมนูไงก็แบบไม่รู้จะสั่งอะไร
ชาก๋วยเตี๋ยวเอ้ย 为什么有ชาก๋วยเตี๋ยวอ่ะสิงคโปร์ also 有ชาก๋วยเตี๋ยว
สั่งตามเซตเขาละกัน เมนูเต็มไปหมด
โอ้ย everything cute มาก Breast 鸡管鸡管
อาหารมาแล้ว แอบเยอะอยู่นะ เออหิวอะ
อือ
รสชาติมันแบบมีความเครื่องเทศบางอย่างที่แบบไม่เคยกินมาก่อนนะอันที่เป็นเป็ดอะไม่ใช่อะอันนี้เป็นไก่ทอดก็คือรสชาติแบบ
จะพะโล้ก็ไม่ ส่วน
เป็ด
จีนๆที่คุ้นเคย
กินข้าวได้เป็ด จ้าเอ๋ตื่นแล้วจ้ากำลังออกไปข้างนอก เปลี่ยนเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อแต่งตรงแต่งตัวแล้ว แต่ว่าผมไม่ทำช่างมันขี้เกียจ
รอบนี้นอนโซนออชาร์ดนะ หลังจากที่เก็บของเช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อ
จะเช้าแล้วดูดิ
แล้วก็จะไปข้างนอก พอดีเห็นน้องอะไปถ่ายรูปตรงเมอร์ไลออนไง ยอมไม่ได้ค่ะ ต้องรีบมีรูป ก็เลยรีบไปเลย รอบนี้นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปนะ สะดวก ถูกมาก ราคาดี แล้วแบบเออ มันใกล้ทุกที่อะ นั่ง เอ็ม อาร์ ที สะดวกมากๆ ใกล้โรงแรม ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ตามได้เลย ถึงแล้วสถานีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ว่าถึงแล้วก็ต้องเดินต่ออีกนิดนึงนะ เดินไปอากาศดีและตอนเย็นอากาศไม่ร้อนแต่กลางวันอะ
สวย
ร้อนมาก ชมตัวเองเป็นเรื่องปกตินะ ชมทุกวันเลย เริ่มเริ่มเห็นมารีนาเบย์แล้วไหม ใกล้ละใกล้ถึงแล้วเดินอีกนิดนึงข้ามถนนแล้วก็ถึงแล้วจ้า ทำทรงเดินเดินเดินก็เดินแอบเยอะอยู่อะวันละหมื่นเก้าได้
Jogging at night ค่ะ ไอโฟนดี
นี่แหละนี่แหละ ใครจะพลาดใช่ปะตรงเนี้ย มาถึงก็ต้องถ่ายตรงนี้ไม่ว่าจะมากี่รอบมาทุกปี ก็ยังต้องมาถ่ายอัปเดตรูปทุกปีเพราะว่าหน้าเปลี่ยนบ่อยมากค่ะ ตรงนี้นะคะเมอร์ไลออนนะคะฮวงจุ้ยหรือเปล่าไม่รู้รับทรัพย์ไปก่อนนะเขาบอกกัน นั่น ต้องแบบเปิดกระเป๋าตังค์แล้วให้เมอร์ไลออนน้ำเข้ากระเป๋าตังค์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนเย็นน่ะพอเดินได้ไม่ค่อยร้อนมาก แต่ก็ร้อน
Tired, tired.
ไอเอ็ดแล้วโซกุเหลียว แคนอตบอกแล้ว
Only walking from there to here, tired 了。
ถามจริงคุณพี่คะ working from there to here นี่มันใกล้เหรอ ไกลมากนะคุณนะ เดินจะต้องดมยา
งอมแก่มากค่ะ จังหวะนี้ เดินตั้งแต่เมอร์ไลออนมาเนี่ย ร้อนมากสิงคโปร์ร้อนกว่าประเทศไทย
สรุปนะคะสรุปนั่งแกร็บกลับโรงแรมจบนอนค่ะ ไม่ไหว
Morning day two เมื่อเช้าไปออฟฟิศมาที่สิงคโปร์แล้วก็ได้ค่า
ทำงาน Headquarter อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ ก็เลยไปเข้าออฟฟิศมา
ก็เดี๋ยวไปเก็บของก่อน ก็แอบเดินหลงๆอยู่นะเดินถูกหรือเปล่าเนี่ย
หาเพื่อนๆนิดนึง
ก็ คือสมงงมากเลย ฉันเดินไปไหน แล้วเหมือนว่าวันนี้ฝนจะตกด้วย ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ จริงๆมาสิงคโปร์ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ เดินตรงไปเรื่อยๆถึงหรือเปล่าไกลอยู่นะอ๋อชัดสรุปเดินผิดทาง งงมาก งงแบบ
คุ้นๆปะกระจกเนี่ยเหมือนเดินไปเดินมาเจอกระจกนี้หลายรอบแหละ
งงสุดๆเดินอย่างหลง แมปก็หลง เราก็หลง ไปจ้า walk walk อ่ะช่วยหลุดเดินกลับมาที่เดิมคอนคอร์ดต้องเดินไปเจอโรงแรมนั้นให้ได้ก่อนก็จะเจอโรงแรมตัวเองข้ามตรงนี้ เดินเข้าไปทางนั้น โอเค
ต้องคิดคำนวณนิดนึงนะเพราะว่าแบบ
งงอย่างแรง รอ
map มันดูแบบงงๆ
เฮ้ยฝนตกแล้ว
จี พี เอส อะ
รอไฟแดงเราก็จะข้ามไปฝั่งนู้นข้ามไปข้างหลังเนี่ยเป็นโรงแรม
เออก็คือโทษ map แหละไม่โทษตัวเองสักที
แล้วข้างหลังโรงแรมก็เป็นโรงแรมเราอีกทีหนึ่ง finally ก็ได้ข้ามถนนสักที คือฝนก็จะตกแหละไม่ตกแหละต้องรีบรีบจวง อุ้ยดอกไม้น่ารักมากเลยตรงนี้อ่ะดูดิ
สภาพ คนรีบนะคะ แวะตลอดทางค่ะ
น่ารักไหมล่ะระหว่าง
เจออะไรก็ดูไปหมดเลย
นี่ไง ปีนังรถแต่อยู่สิงคโปร์นะอุ้ยตรงนี้ก็น่ารักดูสิน่ารักไหม
คือเราต้องเพลิดเพลินกับสิ่งที่อยู่ระหว่างทางด้วยนะคะไม่ใช่แค่จุดหมาย
ดอกไม้ไม่ก็ดอกไม้ แต่เดินดูดอกไม้ไงอู้
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเดินดูอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย
ดอกไม้เต็มเลย เขารดน้ำต้นไม้อ๋อ Orchard already อะเราไปไงต่อ เขาข้ามเราก็ข้ามจ้าพี่มองหน้ากันกันหนูข้ามไหมข้ามค่ะ ถ้าเกิดนั่ง เอ็ม อาร์ ที จะใกล้กว่านี้ไหมคือปกติอะอยู่แต่แถวไชน่าทาวน์ไง อันนี้ครั้งแรกที่นอนในโซนออชาร์ดก็เลยงงๆนิดโรงแรมกูอยู่ไหนวะ เดินไปเรื่อยเดี๋ยวก็ถึงได้อะไรอะรู้สึกว่านิดนึงเข้าโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องข้ามถนนตรงนี้นะคะ ปูยง ปูยงรถอ่านมั่วไปหมดตอนนี้ ปูยงไหม รถที่นี่เขาขับกันแบบ Fast and Furious อยู่นะ ดูสิปึ้นนึกว่า เอฟ วัน เฮ้ยฝนตกฝนตกแล้วเฮียทำไมฝนตก
ดูดีๆฝนเทเม็ดใหญ่กระหน่ำอ่ะ
ดูดิ suddenly ฝนตกหนักเลยแหละเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ฝนตกหนักมากตอน แต่โชคดีเรามีร่มรู้อยู่แล้วฝนตกอะสิงคโปร์อะนะตกหนักมากดูสิจะไปยังไงต่อเดินลงเดินไปเดินมา ก็ถึงแล้วนี่หว่า งงๆนะทุกคนท้ายก็ถึง เดินแบบ เหมือนจะหลงแต่ก็แต่ไม่หลงเหมือนจะไม่ถึง
คือสายตานี่เลิกลักมากนะ
แต่ถึงเจอแล้ว ตรงนี้ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ขึ้นไม่ได้แต่ขึ้นมาแล้ว
รอบนี้ไม่ได้ถ่ายรีวิวห้องโรงแรมอะคือพอตอนจะถ่ายอะห้องมันเละไปแล้วไง
อ่ะ โอเคเจอแล้ว Finally reach hotel already
แบบจะเก็บก็ก็ก็คือมันไม่ทันแล้ว
บอกกระเซิงเลยเว้ยตึง
แต่ว่าถือว่าห้องดีอยู่ แต่ว่าไม่มีสายชีตูด เออ ห้องกว้างนะ ถือว่ากว้างเลยถ้าอยู่ในโซนข้อดีคือมีน้ำให้กินฟรีไม่เสียตังค์สักบาทเลย
ถึงสักที แล้วของเต็มเลย
เก็บของที่โรงแรมเสร็จแล้วเราจะไปโซนเด็ก Gen Z นะคะ
Hungry มากกำลังจะไปกินข้าวเช้า ข้าวเช้าที่ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้ว ตอนนี้เที่ยงห้าสิบ ก็คือทุกวันกินข้าวตอนบ่ายไปกินร้าน ชื่อเดียบอนเจียน
ร้านเนี้ยกำลังฮิตติดกระแสเลยนะ
Hungry มี
เหมือนเขาดังพวก sourdough หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เป็นแนวแบบ
บีบี点菜，บีบี 康为无脑的人，
ขนมปังเป็นแบบชากาแฟชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย
康为无脑的女人，所以อันนี้ออโซน
Then we order one ah. Dearbon breakfast sandwich.
อืมมัทฉะลาเต้ hot
Matcha latte hot.
oat milk
สั่งแล้วจ้า อาหารน่ะถือว่า
ในที่สุดก็ได้มากินสักทีร้านนี้อยากกินมานานแล้ว
มาเร็วอยู่นะแล้วก็พวก smash potato เขาดังมาก
สวยมาก very สวย
ชาเขียวอันนี้ก็อร่อยอ่ะชอบมากเลย
This is not burger นะ This is sandwich.
นี่ไม่ได้พูดเองนะร้านเขาบอก
อ๋อ Thank you. แล้วไม่มีกับอันที่สวยกว่า พูดสวยแล้ว อืม Long time no drink เอาผู้เห่า
ฟอสระอีนอฟินไง คือกินอาหารคลีนมาสองเดือน เพื่อเจียนเฟยลดน้ำหนัก อ่า smash potato จ้า
เฮ้ย
นั่น
อร่อย
อร่อย เห็นไหมบอกแล้ว
Today we are at the National Gallery Singapore. โอ้很สวยโอ้แขนสวยมาก I take photo very สวยอะดูดิ
ใครยังไม่ เคยมาที่นี่แนะนำนะ
There we go. โอ้จะสวยสวยอะ
แสงสวยแล้วก็เดินเล่นสบาย
Beautiful.
แอร์เย็น ไม่หนาวเกิน
They have already.
ถ่ายมุมไหนก็สวยมันดูแบบ
โอ
เออแสงมัน้ได้อะ
บีสดูดูเทปนะ你看这个เนี่ย เดินตามเส้น
จะมากับครอบครัวพาลูกพาหลานพาเพื่อนพาแฟนพาใครมาก็โอเคนะที่เนี่ย
ว้าว พี่ให้ตัวบีบี
เหมือนได้ทุกเพศทุกวัยเดินเล่น
อู้
happy
ว้าว โอ้ this one ยังไม่รู้เลยว่าอะไรแต่ว่าดูไปก่อน National Gallery สวยเหรอ สวยอ่ะ
ถ่ายรูปวนไปนะคะ ยิ่งใครพาตากล้องมาด้วยเนี่ยคือปังมากตรงเนี้ย คือมันต้องได้สักรูปแหละลงไอจงไอจี
What is it?
Sunlight coming down.
ดูแมปสิเฮ้ยมีธงธงสิงคโปร์ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แน่เลยอะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อันนี้ไง ชื่อมาเนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เจมแล้วก็อีกคนมาแล้วชั้นสี่ after that we go ชั้นห้า and after that we go ชั้นหก 是哦 this เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น ตอนนี้เราขึ้นมาตรงนี้是哦 nothing
ขึ้นลิฟต์นะคะ ไม่เดิน
โอเค
นี่เทคนิคการถ่ายรูปนะคะ ต้องชี้ ต้องทำเป็นชี้ ชี้ชี้ไปก่อน ทำเป็นบังแดดทั้งๆที่ไม่มีแดด
ตอนนี้นะเราอยู่ที่ชั้นสามได้โหลก็ same same ซื่อโหล <laughs> nothing different just now อยู่ตรงนู้น นี่อยู่ตรงนี้ 我不知道我在做什么？这是什么
ข้างในเขาก็จะมีห้องให้ดูอ่ะ คล้ายๆเหมือนพิพิธภัณฑ์ปะ
นี่เจียหุ่นมา
อืมเหมือนแบบสมัยก่อนเอกสารนั่นนี่นู่น
โหอันนี้ใหญ่มาก
มุมนี้ไปส่องรูปพี่สาวจีนมาเขาก็นิยมนะ
ลีโอมาลีโอ photo
ตรงที่เป็นตารางหมากรุกตรงเนี้ย อันเนี้ยถ่ายรูปก็สวยเหมือนกัน
Take photo ให้มันเต็มลูกตาไปเลย เห็นแบบสามร้อยหกสิบองศา เห็นทั้งสิงคโปร์ด้วยนะ เห็นยาดมด้วยนะ หอมเวอร์พิเศษเออจ้าเมอร์ไลออนอยู่ไหนวะเมอร์ไลออนน่ะ cannot see cannot see เมอร์ไลออน
ใครหาเมอร์ไลออนเจอคอมเมนต์บอกด้วยนะหาไม่เจอ
นี่อยู่ที่สเตสเตแปด เตแปด กิน street food ที่สิงคโปร์ คนเยอะมาก คนเยอะแบบหาที่นั่งไม่ได้เลย
ตรงนี้ร้านขายสเต๊ะเยอะมากเลยนะ ก็คือเลือกตามศรัทธาแต่ดิฉันเลือกสเต๊ะแปดค่ะ
พี่เขาใจดีมาก แบบว่าขายข้างหลังใช่ปะพี่เขาก็แบบเล่นด้วยอะไรเงี้ย ตลก
Sorry, ah, it's a.
กำลังรอสเต๊ะ this one and you see this one รางวัล โอ้ รางวัลเยอะมาก อันนี้ อันนี้เจอเกอร์ แล้วก็เบอร์แปดรออีก ยี่สิบ นาที เดี๋ยวไปเดินดูข้างในก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง เหมือนว่าเขามีแบบ น่าจะเป็นแข่งกินเบียร์ป่ะ แข่งกินเบียร์กันนะแบบสนุกสนานร่าเริงมากโอ้ ทุกร้านสวยมาก ดีค่ะ สวยไหม มาครั้งแรกนะ เป็น feel เหมือนแบบว่า food court คนเยอะมาก เดินตอนแรกไม่หิวนะ เดินไปเดินมาก็แอบหิวอยู่เหมือนกันแต่หลายอย่างน่ากินมากเลยอะเห็นคนเขากินข้าวอะข้างในก็ไม่ร้อนนะลมเยอะเลยอะด้านบน ไม่ร้อนไม่อบไม่อ้าวยี่สิบนาทีแล้วแม่ข้าวเหนียวมะม่วงแม่วาลีเลยเฮ้ยชีสเค้กก็น่ากินอ่ะชีสเค้กต้มปลากาดองอังกฤษเอ้ยเสี่ยวหลงเปาช่างไห่เหรอเจ็บแอร์ช่องกงมาอ๋อเด้อน่ารักมากอ่ะ <laughs> Let's go go with เสี่ยวหลงเปาหาที่นั่งก่อนเออควันเยอะมากคุณนะเขาจะเจอกับเสี่ยวหลงเปาแล้วกำลังไม่รู้ว่าเดินไปไหน เดินก่อนรู้ที่หลังได้นั่งแล้ว
หอมปะ ได้กลิ่นปะ เออ ต้องถ่ายรูปคอนทงคอนเทน ต์อะ
How to do
อันนี้แนะนำนะ มานะ มันก็สนุกสนานดี
อร่อยดูนะ อันนี้ใช่ป่ะจิ้มอร่อยอยู่นะทำไปเล่นตอนแรกนึกว่าจะไม่อร่อย อร่อย กุ้งแบบดีมากอ่ะ เขาแกะให้ เพราะฉะนั้นสมาจิ้นเฮ้ยอันนี้โอเคว่ะสเต๊ะแปดนะ มันมีสเต๊ะหกสเต๊ะเจ็ดสเต๊ะแปดหาซื้อมาด้านวัน อย่างโลเนื้อแกะ อันนี้อร่อยสุดเลยเมื่อกี้กินหนิวโล
鸡肉、羊肉。
จิโร่อ๋อสเต๊ะก็ไก่ เอ๊ะหมูสเต๊ะไก่สเต๊ะบอกไม่ถูกอ่ะเหมือนเครื่องเทศเยอะกว่าน้ำเปล่า
อิ่มจากเมื่อวานนะคะ เริ่มเช้าวันใหม่วันที่สามค่ะ มากินปลาต้ม
เหมือนได้กลิ่นเข้ามาเลยอ่ะ Oh my god มากินร้านนี้ค่ะ อันป่า
ท่านหยีมั้ง ถ้าอ่านไม่ผิดนะแต่ความชอบส่วนตัวนะอันเนี้ยคืออร่อย
มีกระดูก
ส่วนตัวคืออร่อยเลย ถ้าไปก็จะไปกินอีก จริงๆอยากกินแบบทุกวันน่ะ
อร่อยแบบมีก้างปลาอยู่ กุ้งแห้งบะหมี่อะจือชิง
ภาษาจีนวันละคำนะคะมากกว่านี้ลืมแล้วจำ
จือชิง
ไม่ได้
this one this one หกอ่ะใช่ไหมอร่อยมาก อร่อยมาก really อร่อย for me เนี่ยเนี่ย没有
Move on จากปลาต้มนะคะ มาเดินค่ะ Universal Studio Singapore นะคะ หลั่นล้ามาก คือแบบไม่เคยมาเลยสักทีอ่ะ
ร้อนมาก
มาสิงคโปร์หลายรอบแล้วเพิ่งมาครั้งแรก
ร้อนแบบ ไม่มีอะไรกั้นทั้งนั้นค่ะแม่วันนี้นะคะ โค buy ticket
ได้ตั๋วมาแล้ว เตรียมตัวเข้าไป เข้าไปต้องทำอะไรก่อนคะ
We left like this every day.
ต้อง แต่งตัวก่อนใช่ไหม ขาดไม่ได้เลยที่คาดผมหนึ่ง ที่คาดผมเยอะมากเลือกไม่ได้เลยว่าแบบเอาแบบไหนดีน่ารักทุกอันเลยอยากได้ไปหมดอ่ะ
Everything very
เย้ดีใจอ่ะ สาวกมินเนี่ยนนะคะ ชอบมินเนี่ยนมาก มันดูปัญญาอ่อนดีน่ารักอ่ะ เออ มีความสุขมาก happy อุ้ยเข้ามาแค่ถ่ายรูปเฉยๆ ไม่ได้เล่นเครื่องเล่นอะไรเลย ร้านต่อไปค่ะ มาดูตุ๊กตาหมีน้อยของมินเนี่ยน น่ารักอ่ะดูสิ มีพวงกุญแจมินเนี่ยนด้วย แล้วก็ต้องถ่ายรูปกับกระจกนะคะ เจอกระจกไม่ได้เลยอ่ะ คือต้องถ่ายรูปเป็นโรคชีโบชีเบตากล้องก็ถ่ายตาม เก่งมาก แวะดูน้องเขี้ยวกุดซะหน่อย น่ารักเนาะ มีสองสี
เสี่ยวอ่ะ
อยากได้อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ร้อนจะตุยอยู่แล้วเนี่ย Very hot หาไอติมไม่เจอ
Get rid of this little rodent before I use it as.
Very hot
หลังจากที่ถ่ายรูปกับมินเนี่ยนจบก็คือภารกิจเสร็จไง หลังจากนั้นก็คืองอแงละ เดินไม่ไหวแล้วมันร้อนมาก แต่พอเจอกล้องปุ๊บก็ต้องสู้นะคะ ทำเป็นไม่ร้อน ถ่ายรูปแบบ professional
馒头，我要 ice cream 哦，go 最可爱的，你你喜欢可爱，
แล้วจะเสียงสองเพื่อ
还有
เพื่อเนี่ยแหละเออมันได้กินไอติมมินเนี่ยนแล้วไง
馒头，
กว่าจะหาเจอ กว่าจะได้ที่นั่ง นี่ ซะหน่อย รูปต้องมา
คิวว่ายังอ่อนมากเลยอะไม่กล้ากินค่ะทุเรียนแอนชื่อ好可爱รสทุเรียนสวยไอติมสวยอ่ะว้าวไอติมอันนี้อยู่ที่ Vivo City เดี๋ยวเดินช้อปปิ้งนิดหน่อย แล้วก็กลับห้องไป sleep พัก แล้วก็ค่อยไปที่อื่นต่อ Vivo City มาแต่ครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย จนมารอบนี้แล้วมาอีกรอบ ไปดูชาวแอนชีเหมือนเดินอยู่ที่ไทยลาโบโวมินิมาร์เก็ต Pop Mart Pop-up Store โอ้ที่นี่ช็อปเยอะอยู่นะ ก็เดินง่ายดีป๊อปคอร์นไหมจ๊ะอะไรซูชิไปช้อปปิ้งก่อนนะจ๊ะ Go buy everything อยู่ชาแอนชีสมาชอบนี่ในที่สุดนะคะ เราก็ได้เดิน Orchard แล้วทั้งที่นอนอยู่ Orchard แต่ไม่ได้เดิน Orchard เลย Orchard ที่คุณเคย รอ bus เดี๋ยวจะกลับโรงแรมแล้วช้อปปิ้งเสร็จแล้ว เหนื่อยมาก ขึ้น bus ดีกว่า เหมือนแบบไม่ไม่ได้ขึ้น bus มานานแล้ว
บัสที่สิงคโปร์เราก็ชอบนะ ขึ้นง่ายไม่ต้องเดินลง เอ็ม อาร์ ที แป๊บเดียวถึงไปได้ทุกที่
ที่ stop ยาวสิต่อถึงแล้ว ลง bus ปุ๊บถึงเลยงงนิดหน่อยทำไมวันนั้นลง bus ปุ๊บเดินตั้งไกลกลางร่มด้วยฝนตกฝนตกวันนี้ลง bus ปุ๊บถึงเลยชิโบชิเบะ
กลับโรงแรมพักสักครู่นะอ่อมแก่ก่อนที่จะออกไปกินข้าวใหม่
ถึงแล้วนี่อันนี้ เจ๊เจ๊อร่อย
ร้านนี้อยู่ที่ไชน่าทาวน์นะ มากินหลายคนก็เลยเออสั่งได้หลายอย่างหน่อย เสี่ยวหลงเปาอร่อยอยู่
I I speak mix mix together. I like to eat the the fried thing. Last time I stay here.
กินเสร็จทำอะไรคะ เดินย่อยนิดนึง
เอ้ why this time have all moon cake?
รอบนี้เขามีตกแต่งเพราะว่าเป็นแบบ
แบบที่ที่คุ้นเคยมากตรงเนี้ย
ขนมไหว้พระจันทร์อะ
เออเฉิงเต็นตาโอ้เฉิงตู กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเดินคาคีแต่ว่าตอนนี้อยู่ไชน่าทาวน์โอดาวไชน่าทาวน์
ถึงแล้วจ้า ตรงนี้ดูแบบสีสันสดใสสวยงามเหมาะกับกลางคืนมาเดิน เหมือนร้านนั่งชิลเยอะ
First time at คาคี ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ อะไรไม่รู้แต่มันสวย ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็สวย เอ๊ะแบบสวยมาก Walk around ทำไมสวยไปหมดเลยอ่ะซีคอนจัมโบ้ซีฟู้ด Riverside พอยพอยสวยมาก <laughs> บรรยากาศดี เคยมาไง ก็ตื่นเต้นนิดนึง <laughs> เหมือนแบบเป็นที่นั่งชิล ที่นั่งกินลงกินเหล้าอุ้ยเรือ เรือ เรือค่ะ เรือ <laughs> งงงจะมาสวยอ่ะ สะพานสีฟ้าโอ้ยสะท้อนน้ำด้วยไปดูสะท้อนน้ำโอ้ยน้ำสีฟ้า <laughs>
แสงสีแบบฉ่ำๆ ร้านแบบเต็ม
ถ่ายอยู่นี่
ดูเห็นปะ
I like this one. Level up.
เห็นปะ แสงสี แบบอะไรไม่รู้เต็มเลยให้ถ่ายรูปเล่นอ่ะ เออ ชอบมากเลย
你看 Reflect Lancer
บรรยากาศดีเลยทีเดียว ใครยังไม่เคยมานะ ตรงนี้แนะนำ มาตอนกลางคืนนะจ๊ะ มากลางคืนนะ happy
Morning 好วะเอ้วันก็อยู่ใน
last day
gate แล้วนะ ตื่นมาก็สายแล้ว ตื่นมาก็ต้องมาสนามบินแล้วหนึ่งอีบ้าหอบฟางหนึ่งโอ้ยกลับบ่ายสองตื่นมาก็ต้องเก็บของยังแบบแต่งไม่เสร็จเลยแต่ช่างมันจะกลับบ้านแล้ว ซื้อของก่อนนะซื้อของฝากที่บ้านก่อนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไม่หนักซื้ออะไรดีล่ะ ที ดับเบิลยู จี แล้วกัน ซื้อแล้วหนักมากแม่ ยกไม่ไหวแล้ว gate อะไรยังไม่รู้เลยตอนนี้ก็ช้าก็อยากซื้อไงแต่เดี๋ยวก็มาอีกแล้วตอนนี้แอบงงๆว่าต้องเดินไปไหนล่ะแบบมาดูก่อน <laughs> very งง gate อะไรวะชิบหาย หา gate ไม่เจออ่ะ gate number ไม่มีชีวิตงงๆ ดูในแอปก็ได้ว่าสิงคโปร์ on time check in already
บินคนเดียวก็สภาพนี้นะ ต้องพกสมองมานิดนึง
Terminal four จะ go home แต่งง gate จี ทู finally ชีวิตนักรบ แอบไกล
สำหรับเราสิงคโปร์ก็คือประเทศที่อยากมาทุกปีนะ
ดีนะอยู่ตรงนี้ก่อนอะบึง อุ้ยแอบไกล
มาทีไรก็รู้สึกสบายใจแล้วก็
ถึงแล้วประเทศไทยรอกระเป๋า
เหมือนจะไม่มีอะไร แต่พอมาเดินก็รู้สึก happy
เมื่อย
ก็อยากมาอีกเรื่อยๆ ก็จะไปทุกปีไปเรื่อยๆเลย
แบกของหนักมาก
ไม่หยุดนะจ๊ะ ใครดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย